ชมรมเป็นทุนเนาะ
นะครับอันนี้เป็นทัวร์นะครับอันนี้มาแจก
ใช้ไป เก่ง
ที่วิไลหอมพญา
อันนี้เป็นต้นขาวดำนะฮะ
นะครับเนาะ ก็เป็นมะเขือนะครับ
จะขาวแขนยาวกัน
มะเขือเจ้าพญา
คนก็มีตาอยู่แล้วตาสัญลักษณ์ที่โต๊ะคนนะ
นี่เป็นกะหล่ำปี แล้วก็เป็นผักสลัด
เนาะต่อด้วยขบวนเสื้อขาวแขนยาวยิงผ้าถุง คนใจเสื้อขาวแขนยาวกางเกงสีดำ
นี่ก็แจกคือป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะครับเนาะ
ยาวสีดำเนาะ
อย่างละ2ก้าแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการติดตามประเมินผลนะครับเนาะในเรื่องของ
นี่นะนอกนั้นเป็น หูหน้าตาแดงอย่างต่างๆนั่นแหละแล้วแต่
การเจริญเติบโตนะครับมาแข่งตีวิไลหอมพญานะครับเนาะ
ครับ รับคนเดินขบวนแบบนี้เป็นชุดแบบนี้ ชุดแบบนี้แล้วก็เตรียมเสื้อยืดที่แจกใหม่นั่นไปตัว
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย นะครับ
พอเวลาอยู่ในเต็นท์ปั๊บเขาแบบ
นี่ลักษณะของกล้วยนะครับนี่เป็นกล้วย
เปลี่ยนตัวนั้นเลย ถ้าของมันล่ำจะใช้ไปตัวเล็กก็ได้ไปถึงพุ่นกับทอดเสื้อขาวออก
หอมท้องนะครับ เนี่ย หัวกุจี้เลย นะครับปลูกช่วงนี้มันจะออกตีหน้าแปลงสุดตอนเข้าพรรษาปีหน้านะครับเนาะ
แต่ถ้าของล่ำก็ห้าม เอาใจก็ได้นะถ้าของมันล่ำตัวมันก็ว่าเขาก็ทอดได้ก่อน เพื่ออาจจะเปลี่ยนเสื้อ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะแจกให้กับกลุ่มป้าอุ้ยแม่อุ้ยที่วิไลหอมพญานะครับเนี่ย ประมาณ 70-80 ท่านนะครับ
เอาเสื้อ อยู่ตัวน้อยไปตัวนี้
นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นถุงนะครับ อันนี้เป็นหากงามขนาดเลยนะครับเนาะเป็นถั่วนะครับ อันนี้ ตามความต้องการของเปิ้ลเลยนะครับ ของป้าอุ้ยแม่อุ้ย นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนอกล้วยนะครับเนาะที่เขาจะแจกวันนี้นะครับ
ทอดผ้าป่าพันพระ แต่ว่าทอดผ้าป่าต้นดอกทาง
เป็นกล้วย หอมท้องนะครับ
ต้นดอกทางเขาบอกเคยยินเขาว่าภาษาอีสานนี้นะยังผู้นั้นเป็นอธิบายได้
นี่ก็จะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุหรือวิไลหอมพญานะครับเนาะ
ผ้าป่าต้นดอกทางเรียนขนาดเดียวเอาไปไหนก็ เพราะผลิตเมืองลาวได้แบบเนื้อมาแล้วเขาลืม เนื้อ
นะครับวันนี้ก็ป้าอุ้ยแม่อุ้ยมาดูกล้วยเดี๋ยวจะแจกนะครับเนาะ เป็นพืชผักนะครับพื้นบ้านมาแจกนะครับ เดี๋ยวจะมีการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์กันนะครับเนาะ
แปลกจริงแฮะ เจ้าแงะหรือเงาะ กลมกลมมีคนสะด้วยกลมกลมมีคนสะด้วยโอ้แม่คนสวย เจ้าเงาะหรือแงะนั่งงอหันก่อน หรือแงะอะแปลกจริงแฮะเจ้าแงะหรือเงาะกลมกลมมีคนสะด้วยกลมกลมมีคนสะด้วยโอ้แม่คนสวย เจ้าเงาะหรือแงะเจ้าแงะหรือเงาะเจ้าเงาะหรือแงะ อย่างก็มีเอาเร็วๆรักษามาให้มาโชว์หน้านี่ เดี๋ยวก่อนหนึ่งจะแงะก็จะเงาะเนาะสองคนมาอยู่สองความนี่นะอันนี้เอาแบบเร็วๆนะเพราะว่า นักเรียนเรานี่สุดยอดนักเรียนสูงอายุเราซักเงาะหรือแงะอะแปลกจริงแฮะเจ้าแงะหรือเงาะกลมๆมีคนสะด้วยกลมๆมีคนสะด้วยโอ้แม่คนสวยเจ้าแงะหรือเงาะเจ้าเงาะหรือแงะนักเรียนแงะอย่างนั้น ก็มีอย่างพร้อมกันเนาะ นี่มือขวากับโต๊ะมือซ้ายกับพาเลิศนะ วันนี้หันขากันเนาะเดี๋ยวสมองเพื่อน ใส่เลย ใส่เลย เอา ตามลงอ่ะ เออ นั่น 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 เอาละ เอาเลยละ เออ เนี่ยสุดยอด เออ เนี่ยบริหารเนาะ ที่บอกเขาเลยทั้งสองตบกัน ตบอีกอัน เออ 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 นี่แหละบริหารขา เออ เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละคือการบริหารสมอง ที่บอกสุดยอด มันก็บ่ใจ้เปิงแน่เนาะ คนเฮาคนงามเนาะ แสดงว่าพญาเฮางาม ก็ยังต้องไป
นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงของการแจกผักหื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับเนาะ นี่เป็นถุงนะครับเนาะ นะครับ นี่ เดี๋ยวไปปลูกนะครับ เดี๋ยวไปแอ่วตี้บ้าน เดี๋ยวมาโชว์กันนะครับเนาะ เป็นการปลูกผักปลูกไม้ ในกระถางก็ได้หมดนะครับเนาะ ใส่ออกแบบตี้หลากหลายนะครับ นะครับ อันนี้ก็เอากล้วยนะครับเนาะ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นการแจกกล้วยนะครับ เปิดท้ายรถเลยครับ เปิดท้ายรถเลยนะครับ นะครับ นะครับ เอาไปปลูกกันเนอะนะครับเนาะ ตะปื้นเนี่ยเป็นน้ำว้านะครับ เอาไปได้ น้ำว้าก็มี แต่มันหน่อน้อยนะครับ นะครับ เนาะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปตัดป๋ายก็ได้นะ ตัดน้อยก็ได้ ตัดให้มันอี้น้อยก็ได้ มันต้องตัดป๋ายเยอะแล้วเนาะ นะครับ ใจ้หื้อมันสดออกนะครับ ใจ้ต้องตัดครับ บ่อั้นมันจะ ตัดละหื้อแตกใหม่เลยครับเนาะ อันนี้เป็นแจกกล้วยน้ำว้ากับหอมทองหื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ